กราบก่อน กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อค่ะพี่น้องคะมาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมทุกคนเป็นหวัดนะเสียงก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดบ่ค่อยมีเสียงเพราะว่าเมื่อคืนนี้สาวจิ๋วนอนบ่ได้เบิดคืนทุกคนสาวจิ๋วตันดังแฮงเนาะแล้วก็ดอกตีนเป็ดบานแล้วทุกคนค่ะใครไหนเคยเห็นดอกกกตีนเป็ดนะเวลาเป็นดอกนะทุกคนโอ้ยโคตรเหม็นแฮงเลยนะทุกคนแบบว่าสาวจิ๋วจะนอนบ่ได้นะ มิ้นจะนอนบ่ได้ทุกคนตอนนี้หันเด็กน้อยหลับเนาะสาวจิ๋วก็เว้าแฮงบ่ได้เพราะว่าอย่าอย่าลูกตื่นเนาะทุกคนสาวจิ๋วเอาเด็กน้อยสองคนเนาะเวลาเด็กน้อยหลับสาวจิ๋วมาปอกหน่อไม้พี่น้องนะคะสิแกงหน่อไม้มื้อนี้นะแบบย้านเด็กน้อยตื่นเฮ็ดหยังก็บ่กล้าเฮ็ดแฮงเนาะบางคนเพิ่นบอกให้สาวจิ๋วซื้อไมค์มาติดนะทุกคนสาวจิ๋วก็ก็สิสั่งอยู่ทุกคนน่ะนะก็เบิ่งหลายเฟซไปก่อนนะว่าสิสั่งอยู่ว่าว่าสิซื้อไมค์มาติด เราจั่งบ่ได้เว้าดังนะทุกคนเวลาเราถ่ายคลิปผู้เดียวนะเราก็จะติดไมค์เนาะนะจ๊ะก็ขอบคุณเด้อที่แนะนำนะสาวจิ๋วนะคะ ทุกคนค่ะนะจ๊ะแล้วก็สาวจิ๋วก็สิเอาคำแนะนำนะจาก เอฟ ซี เนาะไปพัฒนาตัวเองนะจ๊ะก็สาวจิ๋วก็เบิ่งๆไว้อยู่ไมค์ก็มันก็บ่ได้แพงนะทุกคนก็พอซื้ออยู่เนาะก็บ่ได้แพงแบบราคาเป็นพันดอกราคาหลักร้อยนะทุกคนจ๊ะนะคะแต่สาวจิ๋วก็สิซื้ออยู่เนาะก็เบิ่งไว้เบิ่งไว้หลายๆเฟสเนาะหลายๆเฟสซะก่อนเนาะทุกคนนี่หน่อไม้ใหญ่พ่อใหญ่ว่าสิมากินข้าวพ่อใหญ่เลารวมเลิกรวมแล้วว่าสิมากินข้าวอยู่พี่สาวจิ๋วก็เลยมานะปอกหน่อไม้ไว้ทุกคนนี่ใหญ่แฮงบ่นี่ใหญ่มากนะหน่อไม้ยอดเดียวแกงหน่อไม้ยอดเดียวเนาะทุกคนเนาะจักหน่อยน้องวันใหม่ก็เลิกโรงเรียนก็ได้ไปหาลูกด้วยนี่ก็จิฟ้าวเฮ็ดอิหยังก็ฟ้าวทุกคนเอ้ย เวลาเด็กหลับสาวจิ๋วก็แล่นโลดทุกคนจ้ะแล่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะทุกคนเนาะลูกนอนบ่แม่นเราสิได้นอนนำลูกได้บางคนว่าเอาเด็กน้อยสบายเนาะเด็กน้อยนอนก็ได้นอนนำฝันไปทุกคนฝันไปเถอะว่าเด็กน้อยนอนเราสิได้นอนนำจักแหละแม่ผู้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเขาเจ้ามีเพียบพร้อมทุกอย่างเขาเจ้ารวยเลยเนาะลูกนอนเขาเจ้าก็นอนนำได้แต่ว่าสำหรับเราลูกนอนก็คือแล่นหาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เด้อบ่ได้นอนนำลูกนะทุกคนค่ะอ้ายนอนพื้นน้องหั้นนอนนอนอู่เนาะทุกคนตอนนี้สาวจิ๋วอยู่นาบ่ได้อยู่บ้านนะเอาเด็กอยู่บ้านเอาเด็กน้อยอยู่นาเพราะว่าอันพรใหม่เราเราตัดข้าวผู้เดียวทุกคนหน่อไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ แมงมันก็มีบ่หลายดอกทุกคนเลย <coughs> พอดีแกงเที่ยงเนาะแซ่บๆนำกันเด้อทุกคนมื้อนี้ นี่ หน่อไม้นะ ว่าสิปลูกผักก็ยังบ่ มาแซ่บๆนำกันเด้อ เดี๋ยวเบิ่งโมงก่อนพี่น้องว่าจักโมงแล้วเพราะว่าน้องวันใหม่เลิกโรงเรียนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะทุกคนเขาจะเบิ่งโมงก่อนเด้อ อืมเดือดคักเลยพี่น้องต้มหน่อไม้ซะจิ๋ว จักหน่อยก็แกงแล้วทุกคนเลยนี่เดือดคักเลยนี่ มักบวบ ผักขะแยง แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าหน่อยหนึ่งพี่น้องกระปูน้ำมื้อนี้นี่ น้ำยานางสจิ๋วก็ย่องเองเด้อทุกคนนี่ เรียบร้อยย่องเองนะมาทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อรอบเที่ยงมื้อนี้นะจ๊ะ นี่จะเป็นเครื่องใส่ เครื่องใส่แกงหน่อไม้สจิ๋วนะทุกคนค่ะเป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เมืองน้องนาเบียเพิ่นนี้เสียงบ่ดอกคงเปิดเพลง ทุญาดู อะทุญาปลาลุงดู ทุญาก่อนทุญาละลอ ทุญาอ้าฟ้อนในปลาลุงเบิ่งเพิ่นได้ยินเสียงเพลงบ่ดอกคงเปิดเพลงพุ่นฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆน้องไทก้าตื่นเรียบร้อยเบิดแล้วทุกคนสจิวกำลังแกงหน่อไม้เนี่ย ฟ้อนได้ไหม ดอกคงเปิดเพลงฮะ
แม่ เอามาตั้งไว้ตรงนี้
เล้วแม่แกงหน่อไม้ อย่าเฮ็ด no no no
นา
no no no
นา
no no ของหลายเฮ็ดของป้าเด้อป้าถ่ายคลิปเด้อมึงหันอย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดโทรศัพท์ป้าเด้อผู้ไปดินเนอร์มวยผู้ไว้น่ะมวยละโอนที่ซ่าน่ะ
มวยเอิญเอาหน่องเนี่ย
ไป
ไว้บดูนาเบียมวยยอดเอาน้องเลยไหมเอิญเลยไหมบักหน้าเบียมาบักหน้าเบียบักหน้าเบียที่ไปเห็ดกระเป๋า
น้องปลาแดกใส่หอมๆพี่น้องแกงหน่อไม้มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ตอนเที่ยงพ่อใหญ่ว่าสิมากินสิมาอยู่บ่หลอกให้แกงหน่อไม้ถ่าบ่
หน้าพี่หน้าเบียร์
ไปซื้อแกงหน่อไม้กินคนเดียวก็บ่แซ่บเลยเนาะ
บักหน้าเบียร์มันบอกมาแม่ขึ้นล่าบอกว่าชิมาตอนบ่าย
เออเราเลิกรวมอย่าไปหานาเบียอย่าไปเล่นบอลนอนป้านะลูกมาพี่ไปไว้ยินเนอร์มวยพี่ไว้อย่าไปหาลินมองนอนป้าเด้อ
ฮะก็เสียบักแค่จ้าเลยก็บอกคนมาเอาอย่าเอายังก่อน
โทรศัพท์อยู่หลังตู้เย็นไปโลดเฮานี่เฮ็ดกิน
ผ่านอายุ
เออเจียปลาแดกแล้วมันข้าวคั่วเฮาเบิดไปโลดลูกข้าวคั่วเบิดเฮ็ดแจ่วปลาแดกกินข้าวแล้วแล้วเท่าควรฮะเออถ้ากินแกงหน่อไม้เติมเน็ตนะเติมเน็ตอ้อ
พอพัน ไปไปนั่ง
เติมเดือนเท่าไรอ้าวเขาสิให้น้ำเอื้อยในได้ลูกเอื้อยบ่ได้ไปซื้อเอื้อยกินข้าวมาเอื้อยกินมาม่าเอื้อยกินมาม่าเด้อบ่ห้ามเล่นเด้อป้าอาบน้ำได้สะโซโคกแห้งประหลาดวันนาเบียกินมาม่าบ่ห้ามกินบ่ได้มันเผ็ดอย่าเด้อเบิ่งแน่มันยมหัวเอื้อยนะนาเบียอย่าเบียยมหัวเอื้อยมวยละบัดนี้อย่าอย่ายมหัวเอ้ยมวยละใหม่เอ้ยน้องนาเบีย
ฮะ
ผักขะแยงลงพี่น้องบัดนี้ แล้วก็ปรุงเรียบร้อย มันอยากไปหาถอกควร อืมแซ่บพี่น้องหอมผักกระแยงไว้ห่วน คนเดียวกับแกงกินบัดนี้ ลูกข่าวแห้ง ยังเพ้อลำพันอย่าไม่เห็นภาพนี้เลยนะ กลัวหัวใจหยุดเต้น แกงหน่อไม้ยั่วๆค่ะพี่น้อง แบ่งไปให้ไม่เท่าควรก่อน พ่อใหญ่คือยังบ่มาอยู่วะ จะบ่กินบ่เอ้ย เฮ้ย กินข้าว เดี๋ยวเอาแกงหน่อไม้ไปให้อันเขาควรกับแม่ยานาก่อนทุกคนมาซะจิจังสิกินเด้อค่ะ อือหือ หิวข้าว เก็บใหม่ๆสดๆจากต้นที่ปลูกไว้ งามงาม สูงแฮง น้องเด้มวย
น่ามันคือนี่อยู่หน้าเข้านี่
งานมึงน้องแล้วอย่านกตกน้องเด้อ
โอ้ยบักน้าเดียวมันอยากกิน
มันเป็นขี้ดินโลด มันหมายของน้ำไปไปเปิดประตูได้แน่น่ะ เล่นขี้ดินนะลูก พามาเล่นขี้ดินนะมวย
นี่ขี้ดินนี่ นี่นะเบียร์นี่ขี้ดินนี่นะ ทำมันไปเลยญี่ปุ่นแท้
อืมลมพี่น้อง ครับ อืมแซ่บพี่น้อง โอเคพี่น้อง แล้วแกงใหม่ก็แซ่บแกงเองกินเองพี่น้องแซ่บเองนะคะ โอเคล่ะสำหรับคลิปนี้จิวก็ขอจบไปสำหรับสกอนด้วยทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สจิวทำคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะ